สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะฮะวันนี้เรามีวัตถุมงคลนะครับ มาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะอ่าวันนี้นะครับคู่ละสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ คู่ละสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ วันนี้นะฮะจะมาเป็นรวมเกจิคณาจารย์เลยนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนพี่ลองเลือกชมดูนะ จะไม่มีกล่องนะพี่นะ จะไม่มีกล่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารับชมไปไปพร้อมกันนะครับ นะฮะคู่ละสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับสองคู่ไปสี่ร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากรายการที่หนึ่งครับ รายการที่หนึ่งครับมาเป็นหลวงพ่อหวันครับ รายการนี้ครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับเลขค้นเบอร์สามสี่ศูนย์รุ่นรวยทางเดียวหนึ่งหกแปดครับอายุวัฒนมงคลแปดสิบหกปีครับ รายการนี้หลวงพ่อหวันนะครับนี่ นี่ฮะอ่าสวยๆเลยครับ รายการนี้ครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สองนะครับขออนุญาตตัดซีนแป๊บนะครับนะ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเนี่ย รายการที่สองครับมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดครับ รายการที่สองมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าสองฮะ รุ่นพยัคฆ์จอมราชันครับนี่ฮะรายการที่สองนะครับคู่ละสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สามเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับหลวงพ่อสุชาตินะครับอภิชโตวัดศิลาดอกไม้จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนี่นะฮะอีกหนึ่งเกจิอาจารย์ชื่อดังครับนะทางเพชรบูรณ์ฮะ นี่ฮะหลวงพ่อสุรชาตินะครับนะหลวงพ่อสุชาตินะครับ นี่ฮะสายเนี่ยโอ้โหแคล้วคลาดนะฮะ นี่ฮะรายการที่สาม ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สี่ฮะ รายการที่สี่ครับมาเป็นหลวงพ่อหยัดวัดลำกระดานนะครับนี่ฮะอีกหนึ่งวัดนะครับพุทธาภิเษกอาแปะนะฮะนี่ นะครับเศรษฐีสำเภาทองครับเลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์สามต่อกกต่อกรรมการครับ เป็นเสมารุ่นแรกครับหลวงพ่อหยัดนะครับนี่ฮะ รายการที่สี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับ เป็นรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้านี้ครับนี่ฮะ มาเป็นหลวงพ่อพัดครับ มาเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดครับรุ่นชนะนะฮะชนะจนปลดหนี้ฮะ ด้านหลังพระปิตาด้านหลังมีไก่ครับนะเลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดสี่สี่เก้าศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์นะพี่นะนี่ฮะ นี่ฮะด้านล่างลงยาเขียวครับขอบแดงครับนี่ฮะรายการที่ห้านะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปกันรับเป็นรายการที่หกครับ รายการที่หกเป็นเหรียญกลมครับนี่ฮะ รุ่นบารมีครับนี่ฮะด้านหลังนี่เป็นปู่ด้านหน้าเป็นปู่เลขค้นเบอร์ใหม่เลขสิบหกครับ นี่ฮะ สวยๆเลยพี่นะผิวกระจกเลยเนื้ออัปปาก้านะครับรายการนี้รายการที่หกนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่เจ็ดฮะ รายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้รุ่นนะครับนี่ฮะคมพยัคฆ์ครับ นะฮะต่อพิเศษเลขคนเบอร์สองหนึ่งสองหนึ่งแปดนะครับ นี่ฮะ นะครับลงยาสองสีทองแดงผิวไฟครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ แปดนะครับ แป๊บนะครับ นะพอดีมาซีนเดิมซองเดิมเลยพี่นะครับนะรายการที่แปดครับลงยาราชาวดีครับ รายการนี้ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดศูนย์นะครับท้าวเวสสุวรรณนะประทับราหูฮะ หลวงพ่อพัดนะครับรายการนี้รายการที่แปดนะครับจับคู่ได้เลยพี่คู่สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าเป็นเหรียญหล่อโบราณมหาเศรษฐีเก้าเก้าเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าสามฮะ รายการนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับมหาเศรษฐีเก้าเก้าครับเหรียญหล่อหน้ากากชุบทองครับ สวยๆเลยนี่ฮะรายการที่เก้า ต่อมาครับรายการที่สิบครับรายการที่สิบนะครับมาเป็นเหรียญไข่ครับเหรียญไข่ห่วงเชื่อมฮะนี่เหรียญไข่ห่วงเชื่อมสวยๆครับเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดหกครับนี่ฮะเหรียญห่วงเชื่อมนะครับสวยๆเลย นะครับ โอ้โห รุ่นนี้ฮะสวยๆนะครับเหรียญห่วงเชื่อมฮะ รายการที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับเหรียญห่วงเชื่อมครับหน้ากากชุบเงินหน้ากากปากกาพี่เลขค้นเบอร์หกสิบแปดครับรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดฮะ โอ้โหสวยๆนะแต่ละรายการนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบสองฮะ สิบสองครับสวยไม่แพ้กันกับรายการนี้พุทธซ้อนครับ นะฮะรุ่นมหาบารมีคู่ครับด้านหลังเป็นท้าวอาพระพรหมฮะเลขค้นเบอร์เจ็ดเจ็ดสองครับรายการที่สิบสองครับ สวยๆนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามเป็น สี่ เค ครับนะ สิบสามเป็น สี่ เค นะแบ็คเงินทองหน้าครับ นะครับแบ็คเงินทองหน้าครับรายการนี้ครับ นะฮะพระครูนะฮะหลวงพ่อเสน่ห์ครับ อุทัยธานีครับวัดพันศรีครับนะฮะจมูกโดนนิดนึงฮะ นะฮะ นี่ฮะสี่กษัตริย์ครับนะเอาไปคู่สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นพี่นะ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับเหรียญห่วงเชื่อมฮะตะกั่วห่วงเชื่อมหน้ากากนะหน้ากากสีทองทองฮะ ห่วงเชื่อมนะครับรายการนี้ฮะสวยๆเลยพี่นี่เลขค้นเบอร์หมายเลขสองสองเลขเบิ้ลด้วยครับรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ สิบห้าครับ นะฮะสิบห้าหลวงพ่อหยัดวัดลังบาดาลครับรุ่นแรกครับเหรียญแจกเลขค้นเบอร์สามสิบเจ็ดครับนี่ฮะรายการที่สิบห้า ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบหกครับรายการที่สิบหกมาเป็นเหรียญหันข้างรุ่นรวยเลื่อนยศครับลงยาขอบแดงทองแดงผิวไฟครับเลขค้นเบอร์สองหกหกฮะรายการที่สิบหกนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่เจ็ดลงยาลายเสือโคร่งครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สิบเก้าหลังลงยาจีวรหลวงปู่ฮะ นี่ฮะรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปหลวงพ่อวันครับรายการที่สิบแปดครับ รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารครับกับรุ่นรวยทางเดียวเลขค้นเบอร์สองศูนย์ห้าครับรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบเก้าครับรายการที่สิบเก้ารายการนี้ลงยาเขียวเขียวเหนียวซับเนื้อมหาชนวนห่วงเชื่อมฮะ เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์หกครับรายการนี้เลขค้นเบอร์หนึ่งสามศูนย์หกหรือหนึ่งศูนย์หกนะพี่ เนี่ยฮะรายการที่ สิบเก้านะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับรายการที่ยี่สิบ รายการที่ลงยาส้มครับรายการนี้เนื้อมหาชนวนครับนะห่วงเชื่อมครับรายการห่วงเชื่อมครับเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดสิบเจ็ดครับนะรายการที่ยี่สิบครับ สวยๆเลยนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่ ยี่สิบเอ็ดฮะ รายการที่เผ็ดครับมาเป็นหลวงพ่อหยัดวัดลำกระดานฮะ ลงยาเขียวขาวครับเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์สามครับต่อกกต่อกรรมการพี่ นี่ฮะรายการยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการยี่สิบสองครับต่อกรรมการเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์สามรุ่นแรกครับเสมาครับลงยาแดงน้ำเงินฮะ นี่ฮะรายการยี่สิบสองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ยี่สิบสามครับยี่สิบสามมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดลงยาแดงขอบเขียวฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบห้าครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับนี่ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับนะรายการนี้รายการสุดท้ายครับลงรายการนี้เนื้อมหาชนวนเลขค้นเบอร์หนึ่งสองศูนย์รายการห่วงเชื่อมครับลงยาเหลืองคุยพื้นฮะ รายการนี้รายการที่ นะครับ ยี่สิบสี่ครับนี่ฮะ นะฮะสวยๆเลยนะครับสำนี้มีแบ่งปันนะครับนะพี่ๆนะครับยี่สิบสี่รายการให้พี่ชายลองเลือกกันดูนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับพี่ชายนะครับลองเลือกกันได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านด้วยที่ติดตามนะครับขอบพระคุณมากๆครับ